เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กับ Monster Hunter Frontier บันทึกนักล่า อี พี ที่ แปดสิบหก เราอยู่ใน หก ดาว ตอนนี้เหมือนเดิม ลุย quest ต่อกันเลยดีกว่า White Espinas เอาซี่มา หนึ่งหนึ่งก็มาดิ เนี่ยเรามีภารกิจจริงๆผมอยากเอาเพื่อนไปลุยมากเลยอะเรามี ผมยังมาทำไม่ผ่านก็คืออันนี้ เขาบอกว่าให้เล่น คู่หูเราอะให้ skill อาวุธอะ เป็นระดับ master ของผม master แค่อย่างเดียวก็คือ Magnet Spike เหลือไออาวุธอื่นๆอีกที่ยังไม่ master ก็เลยแบบ เอาไปเล่นดีหรือเปล่านะ กำลังคิดอยู่ ใครคิดเห็นว่าไงก็ฝากคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ อ่ะหนึ่งขวดไป ไม่อีกหนึ่ง ยัดอีกหนึ่งขวด เอานี่ด้วย ฮัลโหลหวัดดี ไอ้หนุ่ม ตื่นเดี๋ยวนี้ โอ้ยโอ้ยนี่แน่นี่แน่นี่แน่ ต่อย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 นี่นี่นี่ จัดจัดจัดเข้าไปดีจัดเข้าไปดี นี่แน่นี่แน่นี่แน่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูก็เอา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  โอ้โหไม่ได้เลยจังหวะนี้ จังหวะนี้ต้องรีบกินก่อนแล้วเอ้ยเฮ้ย นี่แน่นี่แน่ มาซี่มาซี่ โอ้ยโอ้ยอะไรวะน่ะ ห่างโคตรจะแรง ได้เดี๋ยวแม่งโดนเปรี้ยวนี่ก็มึงอะ อืม นี่แน่ โอ้โหภาพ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  อะไรอะไรทำอะไร อ๋อ เฉียวเหรอมึง เฉียวเหรอ อุ๊ยอะไรอะ ตกใจตกใจหมดเลยตกใจหมดเลย เอ้ย เอ้ยมันทำไอ้ไฟแน่ๆเลย วงล้อมไฟ โหไม่น่าเจาะแม่งก่อนเลย เสียดาย อืม กูเข้าทางนี้ก็ได้ นี่ไง โอ้ย โอ้ย นี่แน่ นี่แน่ อืม อือหือ หางแม่งเกะกะชะมัด กูกินก่อนแล้ว เออ มานี่ดิ โอ้โห แม่งบินเข้าไปอีก ออกมา วิ่งมานี่ เออ อย่าทำตัวอย่างนี้สิ นี่แน่ นี่แน่ อืม ทำอะไร มึงจะทำแบบเดิมเหรอ อะไรวะ โอ้ย กูว่าแล้วไอ้ห่า นี่แน่ เออ มาดี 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 นี่แน่ นี่แน่ ต่อย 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 จ้า กูว่าเจาะเข้าไป เออ อะไร อะไร อืม อืม นี่แน่ อืม แตกไปดิมึง เจาะ ต่อย ถีบ นี่ อ้าว อ้าว รัวหมัดแล้วมึง ยอ ซัด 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 นี่ หมัดตรงเข้าไป อือหือ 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 นี่แน่ เฮ้ย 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 อ่ะ ต่อย ต่อยเข้าไป อุ้ย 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 ดีอะพี่หมู พี่หมูช่วยไว้ อุ้ยอุ้ยตกใจ อย่านะ หลบก่อนแล้วกัน เอ้ย มา กูก็เข้ามาแล้วดิมา อุ้ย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 โอ้โห เต็มเต็ม จังหวะประสานงา มันก็โดนใส่ไปเยอะอยู่ ไปต่อกันเลย เอ่อ กินอันนี้ นี่ อีกสักหนึ่งขวด เหลาอีกสักหนึ่งที ไป วิ่ง อะไร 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 เอ้ย โตเจาะได้แล้ว นี่แน่ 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 นี่ไง เจาะเข้าไปดิ เออ เออ หลังแตก หลังแตก โอ้ย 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 เฮ้ย มันอยู่ไหนวะ มึงอยู่ไหน เอ้ย อะไรวะนี่ อืมหืมหืมอืมเอ้ย เอ้ย ไอ้ห่าเต็มเต็มหน้าเลย เออ อะไร อะไร มันไปไหนวะ กูมาแล้ว กูมาแล้ว อืมหืมโอ้ย โอ้โห ดีนะ ที่หมูใช้เลือด มันนี่ดิมึงอะ อือหือ จบ ล่วงไปซะเอาละครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part หน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันครับผม